ที่ท่านบอกว่ากองคุณกองละ12,000ล้านบาทที่ลงทุนไปทั้งหมด10กองเนี่ยเท่าเท่ากันเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับถ้างั้นถ้าเกิดท่านจะบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมและท่านให้เท่าเท่ากันก็ไม่ต่างอะไรกับการหัวนะครับถูกไหมครับมันไม่ต่างอะไรกับการหัวประมูลถ้าเกิดทุกบริษัทได้เท่ากันหมดเรื่องที่2นะครับที่ท่านบอกว่าท่านใช้เกณฑ์ในการที่ดูว่าบริษัทที่ ท่านไปลงทุนไปหรือกองทุนเนี่ยคนที anyway, not, probably, ่ท่านท่านจ้างเพื่อลงทุนเนี่ยต้องกําไรเท่านั้นนะครับง่ายๆเลยครับถ้าเกิดท่านลงทุนผ่านกองวัฒนบอนหรือพันธบัตรรัฐบาลก็ไม่ขาดทุนครับถ้าท่านใช้เกณฑ์แค่เนี้ยมันมีประโยชน์ครับถ้าเกิดใช้เกณฑ์แค่ว่าเราจะกําไรเฉยๆอย่างนั้นทุกอันท่านก็ไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งสิ้นท่านลงทุนผ่านกองวัฒนบอนซื้อพันธบัตรทิ้งไว้ไงสาะรัฐบาลเราไม่โกงเราอยู่แล้วครับเรามีกําไรแน่นอนนะครับขอบพระคุณครับ ท่านมีเกณฑ์อะไรในการวัดผลงานและถามว่าถ้าเกิดท่านทํางานต่ำกว่าผลงานท่านจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับเรามีตัวชี้วัดในการพิจาราคือถ้าถ้าไม่ได้กําไรเราก็ยกเลิกการจ้างครับท่านครับยกเลิกการจ้างแล้วก็เปลี่ยนคณะอนุกรรมการที่พิจาว่าเลือกบริษัทนี้เลือกหน่วยงานนี้แล้วก็ผลงานต่ำนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่มีการพิจาราที่ ที่เลือกและขาดทุนครับท่านครับเรียนท่านประธานสภาที่ครบกับผมสุพนัทมีนชัยนันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต9จากพก 9, รรคไกลผมอยากจะฝากคำถามผ่านยังธรานประธานสภาไปยังตัวแทนจากสำนักงานประกันสังคมทั้งหมด5ข้อนะครับข้อแรกคือ ในช่วงหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมาทางประกันสังคมได้มีการลงทุนในหุ้นหลายตัวแต่มีหุ้นตัวหนึ่งที่พวกท่านได้เลือกลงทุนอย่างเฉพาะเจาะจงและลงทุนด้วยเงินจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็คือหุ้น BCP หรือหุ้นบางจากคอร์ปอเรชันขออนุญาตเอื่อยชื่อน,นะครับปัจจุบันประกันสังคมถือหุ้น BCP กว่า2 0 6ล้านหุ้นมูลค่าณนะวันนี้ราวๆ7 6 0 0ล้านบาทเมื่อเทียบกับหุ้นบางตัวที่พวกท่านได้ลงทุนก่อนหน้านี้ หุ้นเหล่านั้นมี Market Cap ที่ใหญ่กว่ามี Growth ที่มากกว่างบการเงินก็แข็งแกร่งกว่าและมีศักยภาพในการทำกำไรอย่างต่อเนื่องทุกปีได้อย่างชัดเจนจากข้อมูลล่าสุด BCP ไม่ได้อยู่ในเซต50และย้อนไปเมื่อ10ปีตลอด10ปีที่ผ่านมาราคาของ BCP อยู่ในช่วง28บาทถึง38บาทมาโดยตลอดไม่ได้โดดเด่นกว่าหุ้นตัวอื่นย่งมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับหุ้นตัตอื่นแล้วผมเลยถามว่าท่าน ใช้หลักเกณฑ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวนี้รวมถึงที่ผ่านมาในหุ้นตัวอื่นท่านมีหลักเกณฑ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวอื่นข้อที่2นะครับจากรายงานเรามีการใช้เงินกว่า1 <c ical grammar> 2 0 0 0แสนล้านบาทในการจ้างบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเพื่อบริหารงินเพื่อบริหารเงินกองทุนจำนวน7รายเป็นเงินกองทุนประเภทตราสารหนี้5กองแล้วก็กองทุนประเภทตราสารทุนอีก5กองทุน รวม10กองทุนกองละ1 2 0 0 0บาทเท่าเท่ากันทุกกองคำถามคือบริษัทหลักทรัพย์จากการกองทุนเหล่านี้มีผลงานในการสร้างการตอบแทนได้เท่ากันหรืออย่างไรหรือมีความเสี่ยงเท่ากันหรือท่านถึงตัดสินใจลงทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์เหล่านี้ทั้ง7ราย10กองเท่าเท่ากันกองละ12,000บาททำไมท่านต้องเกลี่ยให้มันเท่าเท่ากันข้อที่3นะครับกอง คุณมูลค่าหลักล้านล้านบาทก,ก็คือกองทุนประกันสังคมของเราเนี่ยเป็นเงินที่มาจากผู้ประกันตนทั้งมาตรา3 .3 มาตรา3 9มาตรา40การที่ท่านจะมาเป็นผู้บริหารเงินกองทุนได้นั้นท่านต้องมีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถผมจึงขอถามไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการลงทุนในนามกองทุนประกันสังคมว่าแต่ละท่านมีที่มาอย่างไร มีความเชี่ยวชาญชํานาญด้านการเงินการคลังการลงทุนขนาดไหนถึงจะมาบริหารเงินกองทุนที่มีมูลค่าและมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ข้อที่4นะครับผลตอบแทนจากการบริหารเงินกองทุนของผู้ท่าน,นถ้าเกิดเทียบกันอาจจะเรียกว่าต่ำกว่าการบริหารเงินกองทุนทั่วๆไปที่มีอยู่ในตลาดเสียด้วยซ้ำทุกการทำงานเราต้องมีการวัดผลงานวัดคุณภาพวัดประสิทธิภาพของผู้บริหารได้ ถามว่าที่ผ่านมามีการวัดหรือไม่ใช้เกณฑ์อะไรในการวัดผลงานมีเป้าหมายอย่างไรได้เมื่อเทียบกับกองอื่นๆท่านมีเป้าหมายถ้ามีการเทียบกับกองอื่นๆหรือไม่อย่างไรและถ้าเกิดว่าผลงานของท่านต่ํากว่าเกณฑ์ผู้บริหารจะรับผิดชอบอย่างไรข้อสุดท้ายนะครับเรากําลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือเอจิ g งโซซายตมีผู้กเกษียณมากขึ้นและ มีผู้ประกันตนเข้ามาสู่ในระบบน้อยลงแปลว่ามีความจําเป็นต้องใช้เงินประกันสังคมมากขึ้นแต่กลับมีรายจ่ายที่จะกลับมีรายได้ที่มาจากการสมทบน้อยลงเราเรียกได้ว่าสถานการณ์นี้คือเตีย e อุมคอมผมขอสอบถามไปถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสํานักงานประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมว่า ทางประกันสังคมและกองคุณประกันสังคมมีวิธีจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรมีแนวทางอย่างไรที่จะทําให้เงินกองคุณประกันสังคมมีรายได้มากขึ้นมีรายจ่ายน้อยลงบริหารจัดการตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้กองทุนอยู่ได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนขอบคุณครับ